Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop.
จันทร์แน่
Can't stop.
สวัสดีค่ะ วันนี้Wi Lunla Channel จะพาเพื่อนๆมาวัดพระศรีโคมคำค่ะ
วัดอุณหภูมิ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวนะคะ วัดพระเจ้าตนหลวงเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยานะคะ ก่อนเข้าไปไหว้พระต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ประวัติโดยย่อนะคะ วัดศรีโคมคำมีชื่อเดิมที่ชาวบ้านเรียกคือวัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ เรียกตามลักษณะของพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศราชล้านนานะคะ คือมีหน้าตักกว้าง 14 เมตร สูง 17 เมตร ใช้เวลาสร้าง 33 ปี รวม 3 แผ่นดินเลยค่ะ อายุร่วมประมาณ 530 ปีเลยนะคะเพื่อนๆ ตามเข้ามาเลยค่ะ
นี่เป็นทำบุญ ร่วมทำบุญเทียนประจำวันเกิด ปีนี้วันจันทร์โชคดีเนอะสีเหลืองอารามเลยแม่
วันอาทิตย์โรดีก็ผิด วันอาทิตย์เป็นมิตรกับ
แม่ก็
กลับไปกันเนาะ
กลับไปก่อนเสาร์ วันศุกร์วันพฤหัส ฝั่งนี้มืดฮะ วันจันทร์แน่ ลอยนี่รับเป็นรอยเนี่ยรับโชคเสริมดวงแล้วก็ลอยโศกรับโชคเอ่ย
ร้อยก็ร้อยโศก
นี่ รับโชคเสริมดวงลอยเคราะห์เนี่ยของหนูก็จะลอยนะแม่
อ่า
นี่ สาธุ อันนี้ระฆังเงินระฆังทองแม่
อืม
ใส่ก็ใส่ระฆังก็ ระฆังเงินระฆังทองอะไรนะ นี่เหรออันนี้ระฆังกูนี่ไหม
อืม ให้เสียงดังละครั้งละครั้ง
ใช่ ต้อนรับต้นปีเข้ามาวัดประจำจังหวัด วัดศรีโคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ นี่แม่กำลังจะทำบุญถวาย ระฆังเงินระฆังทองค่ะ นี่ เขาก็จะมีคำอธิษฐานให้เนาะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลกังวานนี่เหรอ แม่เสื้อเบล
อันนี้เป็นกูนี่เล็กๆทุกคนเนี่ยอ่ะเป็นกูเนี่ยเนาะง่าย
เออเป็นกู้นะกะ นี่เหรอแม่ นี่เปิดอธิษฐานนี่เหรอ ข้าพเจ้านี่เหรอจะเสริมดวงให้ชีวิตด้วยอันนี้แม่อธิษฐานนี่นี่ ชื่อเสียงโด่งดังนี่โชคลาภนี่ ห้อยบนๆเลยแม่ ห้อยบนๆเลยสาธุ อันนี้ก็จะให้ทำบุญนะคะ
ขอบคุณศรัทธา บ้านเลขที่ 25 หมู่ 17 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับอุทิศให้กับนางกาพรพระสัง
เราก็ไป ส่งน้ำพระแม่
อืม
ทำบุญส่งน้ำพระ
ถ้าหากว่าคณะศรัทธามาแล้วจะทำบุญเขียนชื่อนะครับเหมือนคุณอมรรัตน์ อุทิศผลบุญให้กับ ญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่ เรียนเชิญใดเลยครับที่กองอำนวยการ ขอบคุณคณะศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับโอ้กับเจ้าหน้าที่อสม.เป็นอย่างดี นะครับเมื่อคณะศรัทธาเดินทางมาถึงก็แวะเข้าไปที่ แวะไปยังจุดคัดกรอง
ส่งแล้วก็แม่
ดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีอยู่ใกล้ๆจุดคัดกรอง ท่านที่ได้ดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาแล้วเข้าไปกราบไหว้พระข้างในแล้วก็ออกมาจุดธูปเทียนข้างนอก จุดธูปเทียนเสร็จแล้วอย่าลืมแวะมาเมื่อกี้สร้างอุโบสถหรือว่าโบสถ์ตอนแรกเป็นแบงค์ร้อย
โอเค ส่งน้ำพระเนาะแม่เนาะ
ก็แวะมาที่กองอำนวยการ นะครับเนาะเอาทำบุญเขียนชื่อได้เลยครับอุทิศส่วนกุศล เนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลเขียนชื่อ นะครับ ถ้าหากว่าคณะศรัทธามาแล้วจะร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล ก็แวะมาทำบุญ อุทิศส่วนกุศล
เรียบร้อยแม่นี้ก็จะเป็น
พระปักอยู่ตรงนี้ ด้านหน้ากองอำนวยการนี้เลย
ทางเข้าวัดนะคะ
เจอเลย
ได้กันไหม
เลขสตังค์
ก็วัดอุณหภูมิ
เลขตรงนี้ ครับ เอาใส่ตู้เลยครับ
นี่ด้านในวัดพระศรีโคมคำนะคะ
กระดาษมาให้ผมด้วย
หรือว่าวัดพระเจ้าตนหลวง
อนุโมทนาบุญ นะครับ กราบนมัสการคุณแม่นะครับนมัสการคุณครับนอกคำ กราบนโมทนาบุญกับศรัทธาสารดีนะครับ นามสกุลสา วง สารวง สารวง โมเมนต์คุณวงศ์ ตอนไป โอ้ ขอบคุณ เป็นห่วงอาย
ธาตุประจำวันเกิด
เขามือ
อ๋อ ไหน
เป็นหรือเป้าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปฟังใหม่
อันนี้พระธาตุประจำวันเกิดปีหน
หลายๆท่าน
ูพระธาตุจอมทองเอ๋เหรอ
เรื่องตัว
อ๋อ แล้วนี่เหรอ
ลืมไป
อันนี้ปีฉลู พระธาตุลำปางอ๋อ
ลองดู
สาธุ ปีฉลู
มาอะไรได้ที่แม่มา
พระธาตุประจำวันเกิด
นะครับมาที่ไหนครับ อ๋อมาจากอำเภอเราเนาะ มาจากบ้านตุ้มท่า
มาจากบ้านตุ้มท่า
แกบอก
มีด้วยเหรอแม่
จ้าจ้า ครับ ตำบลท่าจำปี
พระธาตุประจำวันเกิด
เนาะ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี้ นะครับเนาะ ถ้าคณะศรัทธาท่านไหนมาแล้ว ผ่านจุดคัดกรองนะ และดอกไม้ธูปเทียนก็จะอยู่ใกล้ๆธุรกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าขายการท่องเที่ยวโอ้ย ได้รับผลกระทบไปหมด
ว่างๆเพื่อนๆก็แวะมาไหว้พระวัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยาได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องWi Lunla Channel ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ